ดีครับ วันนี้ร้านเทสสันเทรดดิ้งจำหน่ายอุปกรณ์ชานมไข่มุก ทั้งปลีกและส่ง ใบชา มีหลากหลายใบชาให้เลือกนะครับ เกรดคุณภาพ เกรดพรีเมียม รับรองคุณภาพครับ สำหรับทำเครื่องดื่ม แล้วก็ดื่มร้อนๆนะครับ แล้วก็มีไข่มุกสดนะฮะ แล้วก็เครื่องซีล มีจำหน่ายแล้วก็ซ่อมบริการนะครับ ด้วยประสบการณ์ สิบ ปี ร้านเทสสันเทรดดิ้งตั้งอยู่ที่ บี ซี โอ ร่มเกล้านะครับ นามบัตรตามนี้ครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำสินค้าจิกเกอร์นะครับ จิกเกอร์ของผมมีทั้งเป็นพลาสติกแล้วก็สแตนเลส พลาสติกผมมีอยู่ สอง ไซส์นะครับ ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะครับ ยี่ห้อตามนี้นะครับ <coughs> ไซส์เล็กนะครับ ข้างบนก็จะได้ ยี่สิบ ซีซี เห็นไหม ชัดไหมนะครับ นี่ก็จะมีขีดบอกนะครับ แล้วก็อีกด้านนึงก็จะเป็น สิบ ซีซี นี่นะฮะ พลาสติกเราหนานะฮะ หนาอย่างดี ไม่แตกง่ายนะครับ ดูนะฮะ มีขอบสวยงาม ไม่มีคมนะครับ ไซส์ใหญ่ของผมข้างบนมีขีดบอก สี่สิบ ซีซี นะครับ แล้วก็ข้างล่าง ยี่สิบ ซีซี นะครับ แล้วแต่ว่าแล้วแต่สูตรนะครับ ส่วนสแตนเลสของผมเป็นสแตนเลสอย่างดีดูงานก่อนนะครับ นี่นะฮะ เห็นขอบตรงนี้ไหม พับเก็บอย่างดี รอยต่ออย่างดีนะครับ นี่นะครับ นี่ไซส์กลางนะครับ งานดีมาก ข้างในกลึงอย่างดีนะครับ นี่ แล้วก็อันนี้ไซส์พิเศษ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่ามีใส่น้ำได้กี่ซีซี เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันไม่มีขีดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองน้ำดูว่ามันกี่ซีซีนะครับ ตัวใหญ่นะครับ เพราะว่าเวลาผมขายที่เว็บไซต์ก็จะมีเขียนไว้ว่าไซส์ใหญ่นะครับ ข้างบน อ่า เดี๋ยวเราดูว่ากี่ซีซี นี่ครับ เห็นไหม กล้องเห็นไหม เท่าไหร่ กี่ซีซี
ประมาณสี่สิบซีซีเหมือนกัน
ประมาณ สี่สิบ ซีซี เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะฮะ หัวข้างบน สี่สิบ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะครับ ตัวข้างล่าง โอ้ย น้ำเปียก ไม่เป็นไร ข้างล่างอันนี้ก็ ยี่สิบ ซีซี นะฮะ เดี๋ยวลองดู โอเค
ยี่สิบซีซี
เท่ากันนะครับ คือตัวนี้ สี่สิบ ตัวนี้ ยี่สิบ ไซส์ใหญ่นะครับ ถ้าสั่งก็ดูที่เว็บเลยนะครับ โอเค มาไซส์กลาง ไซส์กลางดูกี่ซีซี นี่นะครับ น่าจะ สามสิบ ใช่ไหม ขีดที่ สามสิบ ใช่ไหม
อืมสามสิบ
นี่นะครับ ตรงนี้ สามสิบ นะครับ แล้วมาดูตรงนี้กี่ซีซี อ่ะ ขีดเท่าไหร่ เท่าไหร่ เห็นไหม
ยี่สิบซีซี
ยี่สิบ ซีซี นะครับ สรุปไซส์กลาง ตัวนี้ สี่สิบ
สามสิบ
อ่า สามสิบ ตัวนี้
ยี่สิบ
ยี่สิบ นะครับ โอเค ไซส์เล็ก ที่หัวนะครับ ดูกี่ซีซี ยี่สิบ ใช่ไหม ยี่สิบ ซีซี นะครับ แล้วที่ก้นเขา น่าจะ สิบ ซีซี หรือเปล่า น่าจะลบออก สิบ อ่าสิบ
สิบ
ซีซี ใช่ไหมครับ ก็คืออันนี้ ยี่สิบ อันนี้ สิบ อันนี้
สามสิบ
สามสิบ อันนี้ ยี่สิบ ลบออก สิบ ตัวนี้ สี่สิบ ตัวนี้ สามสิบ
นี่สูงเกิน
นะครับ อ่า แล้วมาดูไซส์พิเศษนะครับ คือบางคนชอบไซส์พิเศษแบบนี้ เพราะมันสวยดี น่ารักดีนะฮะ ดูผมเดาว่าเป็น สี่สิบ ดูที่ใช่ไหม โอเค สี่สิบ นะครับ อ่า แล้วมาดูตรงนี้ สี่สิบ ก็น่าจะเป็น สามสิบ ลองดู อ๋อ สี่สิบ ยี่สิบ นะ โอเค
เท่ากับจิกเกอร์ใหญ่
นะ
เท่ากับจิกเกอร์ใหญ่
ครับผม โอเค นี่นะครับ ถ้าใครสั่ง สั่งโดยตรงกับทาง ไลน์ ก็ได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ก็เป็น เทสสันเทรดดิ้ง นะครับ เบอร์โทร ก็ตามนี้นะครับ ก็คือแจ้งเลยว่าไซส์ใหญ่ ไซส์กลาง ไซส์เล็ก ไซส์พิเศษ นะครับ ถ้าเป็นพลาสติกก็มีไซส์ใหญ่กับไซส์เล็ก โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ